สบายดีเนาะมื้อนี้ซ่องกาพันทินของพวกเราได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามเบิ่งสถานที่ลิ้นหรืออาานที่ท่องเที่ยวเป็นแลน่์มักแห้งไหม่ของเมืองท่าฟรับ้านเนาะซึ่งว่าจุดประสงค์ในมื้อนี้ที่มากก็คือว่าเป็นแขวงของข้าพเจ้าเองเนาะที่ว่าตัวเองก็ได้อยู่แขวงบริครมไส้ก็อยากมาเที่ยวชมสถานที่ที่มัน มีศิลปะหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ทางด้านการท่องเที่ยวก็ยังให้บุคคลตั้งแขงหรือแขงอื่นได้ห้ามหูห้เนาะว่าจุดใดเป็นจุดแด์มากในการท่องเที่ยวของแขงบริคคำไซเพราะฉะนั้นเมื่อนี้เราได้มาฮอตอันเป็นสวนน้ำวางหอยเนาะของเอื้อลาตีเพิ่นถือว่าเพื่อนก็เป็นคนยุ่เมืองท่าพระวาทแขงบริคคำไซของพวกเราเพราะฉะนั้นล้เมื่อนี้เราจะมาถามที่ไปที่มาที่ตั้งของตำแน่งของเพิ่นเนาะ มาสบายดีเอ้ยเพิ่นเป็นทางการอีกครั้งนึ่งน่ะสบายดีและสำหรับสถานที่ของพวกเฮานี่อยู่นใสเนาะโอ้เจ้าสถานที่ท่องเที่ยวส่วนน้ำวังหอยของพวกเฮาแม่นตั้งอยู่บ้านนาไซเนาะเมืองคาบบะแข่งวุลีคำไซทางเข้าทางลัดไปบ้านเกินเนาะปอ้ทางลัดไปบ้านเกินเลยเข้าบ่อนด้านบ้านนาไซเลยเข้ามาแต่ทางเล็กที่ทิศสามเข้าจากบ้านเกินเนาะโดยโดยแม่นเลย าถ้าหามาจากเวียงจันเนาะลงมากองขวบบานไฮลงมาแล้วก็ที่มีทางเลี้ยวซ้ายลัดไปบ้านเกินเข้ามาประมาณสองกิโลก็รสิเห็นปายทางแบงเข้ามาอีกหนึ่งกิโลก็บชิ้นหัวสวนนางเลยแล้วจุดสถานที่นี้บางคนเขายู่เมืองท่าพระวาดเนี่ยโอ้มันสิไกลเวียงแท้สมมุติว่าคนอยู่เวียงเรื่งมาเบื้องมาสมนีหามาเต้เวียงนี่ประมาณเจักกิโลเมตรอัน สมมติว่าคันธามา,เ,าเวียงจกนมาฮอดสวนน้ำหอากันที่ประมาณ60กิโลเนาะโ่ไก่ถือว่าโ่ไกลเนะาะ60สก,กิโลมเม้ถ้าขี่รถแห่กประมาณสมองนึ่วสมกงไปเนาะสมองหนึ่งกอดเออวันเสาร์วันอาทิตย์พาคอบครัวมาลิ้นมายื้อมายามบิ่งเด้ดวอวันนี้มีแนวคิดอะไรจรงึงมาสร้างสถานที่ท่องเที่ยวอยู่นี่มันมีเป้าหมายคืออะไรมันมีจุดดีจุดเด่นอะไรที่ว่าแตกต่างจากบ้านเรือโดยอันแห่งจุงใจเนาะที่ว่าอยากให้มา เป็นส่วนอยู่นี่เนาะเฉพาะยูบอนนี่ฮะอะไรแมนยูกองวัดเป็นกองวัดพระบาทวังหอยอยูเทิงนะจากส่วนของเฮานี่ไปถัดขึ้นไปเทิงนี่แหละที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางด้านวัฒนธรรมเนาะ<อ>คือมันมีหอยพระบาทยูเทิงทั้น<อ>แล้วระบารีมาล่ะซื้อของหอยพระบาทอะแม่นิคนเอื้อนตามตามห้วยเนาะมันมีห้วยน้ําที่ว่าเป็นน้ําใสไหลผ่านนี้งอนเห็นเนี่หละแม่นห้วยน้าวังหอย และหอละเอินซื้อส่วนนี้ตามซื้อนามเลยว่าส่วนนามบางอโห,โห,โหอยทุกคนในางตามที่มันพูดไปแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนกันแล้วเนาะในต่อไปนี้จะจะถามเอื้อยว่าจุดประสงค์ในต่อหน้าและอนาคตนี้ทางส่วนของผู้เขานี่จะมีการพัฒนายังแนพัฒนาไปทางด้านใดแดในหุ่มแบบของเอื้อยเนาะโดย ยูทางส่วนของพวงเฮาสไลด์และวมันเนนลิ้นกับธรรมชาติเนาะกับสายน้ำที่ว่าน้ำใส่ไหลเย็นดีนี่แหละแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนาะแพนการพัฒนาของพวงเฮาอยากจะให้มีบอนพักเซารอถือว่าตอนนี้ยังไม่มีบวันพักเซาเนาะหองหับแต่แค่ที่ว่ามาลิ้นแล้วก็กลับเนาะลิ้นพัอมาลิ้นมันมือแล้วก็กันเนาะว่ามาในอนาคตก็อยากให้มีบอนพักผ่อนและต่อไปเนาะตามแผนของพวงเฮาก็ากจะให้มีห้องประชุม โอ้ือว่าเป็นสถานที่ให้อันบรรดาองค์กรมาประชุมเพื่อแล้วก็มาพักมาพอนพร้อมเลยเนาะมประชุมให้มีสถานที่พักแลวก็มีห้องประชุมอยู่ในนี้แล้วเมื่อกี้เราเห็นลิงอยู่นั่นมันเป็นลิงเลี้ยงเองบหรือว่าอะไรก็เห็นโบแมนแล้วอันนี้เลยโบแมนโบแมนลิงเลี้ยงไปลิงธรรมชาติจ้ะไปลิงธรรมชาติโอ้เป็นลิงธรรมชาติเลย จุดห้องมาอยู่นี่มันกะมันมาอยู่นี่แล้วแล้วก็สร้างกระเจ้าอันเห็นว่ามันมามาเที่ยวมากะเกืออันอาหารนะมักไม่ไม่ยังทำให้กินซื้อมะ้วยไม่ยังมาไว้เป็นดีเป็นเคือแล้วมันกะติดแล้วมันก็เลยมาเที่ยวมาตลอดจุดเด่นก็คือว่าเราในยู่อันใกล้กับเมืองเอิญป้าสงวนแห่งซัดภูเขา้วยเนาะและมันเป็นสถานที่ที่ว่า ามาบุกเบิกแต่เขากันยังหักษาแบบลักษณะของป้าธรรมศาสตร์ให้สัตว์สา่าสิ่งมาอยู่อาศัยใกล้เคียงกันได้นะโดย้เากักษาระบบนิเวศไว้คือเก้าล้าอในต่อไปนี่ก็อยกถามเกี่ยวกับการบริการที่ว่าในในปัจจุบันนี้เนาะที่ว่าเขากำลัง รับช้บริการให้กับลูกค้านีมน่มันมีอย่างแน่ที่ว่าเกี่ยวกับการบริการเป็นต้นนั้นทางด้านอาหารบร่สิเฉพาะ<บ>อันอานอันนั้นแผนของโครงการของส่วนของพวกเฮาเนาะแต่นอนานหลักๆก็คือเน้นว่าเ้ามาปิกนิกแบบครอบครัวหลักเก็บค่าบริการที่เฮากับมีแต่เอาค่าฝากรถซาพ,พันกีแ้วกาสถานที่นั่ง เป็นตู้ใหญ่ฮะตู้หนึ่งห้าสิบันกีบและมีโต๊ะเนาะและ้วก็เป็นตกูกต 30, ลางกับตู้สามสิบันกีบแล้วก็เป็นลานนั่งแขมน้ำฮันจูเฮาเก็บสาพันกีบเนาะและสฉพาะอาหารถ้าหากว่าท่านใดที่เข้ามาทางส่วนของพวกเฮาทอมือที่ฮาเพื่อเป็นทางการจูเฮาที่มีอาหารบริการให้เนาะก็เป็นอาหารพื้นบ้านของพวกเฮาเนี่ะปิงปลาคอปลาดุก ปิงไก่หาปลาแดกแกงนอตามังหุ่งเจ้าะประเภทนี้ด้ยจะไปประมาณนั <enfant> ้นเนาะถือว่าการเข้ามานี่จะเข้ามาจากคนกีย่าถือว่าเก็บแต่รถเมลทันซาพันกิบแล้วสำหรับรถหญ่เนาะแล้บรรดารถจักรรถนี้เอามีน่ได้เฉพาะรถจักรกับแมนคันหนึ่งสิบพันคีบคันหนึ่งสิบพันคีบมาสองสามคนก็ได้อัศซามมาได้เนาะแล้ววันนี้ เฉพาะลานที่ที่นั่งก็คือว่าสมมุติว่าสถานที่ที่ปบาเป็นโต๊ะไม้เนาะเป็นออค่อนข้างสะดวกสบายใน,น,น่นึงก็เฮาสมมุติว่าเฮาเก็บห้าสิพันแล้วนี่เฮาบ่ได้กัหนัดสม,มงเนาะบ่ห้าสิพันหมดมือเลยเจ้าออลานนั่งก็ซาบานกับหมดมือเลยโด,ดย์เดยบ่ได้กัหนดั่วโสมง ยางว่ามีคนจะเข้าเบื้องอันเป็นภาพหรือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการมาหาเฮามีมีาะไรมีเพศบอหเรื่องมีอะไรบอกโดยให้ให้ติดตามได้ทางเพจของพวกเฮาเลยนะพวกเขามีเพจเป็นเพจส่วนนามังหอยเลยเป็นเพจส่วนนามังหอยของเฮาเองเลยในแต่ละระยะจะละทย์เฮาจะอัพการเคลื่อนไบของเขาลงไปในนันหนาะโดยในนน แล้ววันนี้สมมติว่าผู้ที่เขาสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนี่จะบอกว่าจะเป็นการติดต่อนี่เราสามารถเนีย่ยเราไทางใดได้หรือ่าได้ทางแอปแล้วก็เฟซบุ๊กส่วนตัวนี่เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าอะไรนะเฉพาะเฟซบุ๊กส่วนตัวแมนลาตีหลวงพานวกะเบอร์แอปกัะห้าแปดสี่หกเก้าสามศูนย์หนึ่งนะลาตีหลวงพานเป็นภาษาลาวเนาะเ,เออเป็นภาษาลาวเลยเอ๋อขัดชัดลาว ผู้ใดอยากตามนามผลงานหรือว่าอยากมาเยี่ยมมาชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ว่าอยู่ใกล้กับนครหล,ลวงบอ่อรือเป็นชาวเมืองท่าพระบาทหรือว่าในแขงบริคำไซเองก็สามารถมาเบิ่งมาแยงได้เนาะขอฝากฝังเนาะสำหรับสวนสวนน้ำวังหอยเนาะออขอฝากฝังทุกทุกคนที่ได้เข้ามาับชมในคลิปนี้เนาะ ก็ฝากฟังทุกๆคนทั่วทั้งประเทศที่ว่าอยากมาซิมรถเป็นสถานที่แห่งไม่ประจําแขวงบอลี่คําไซของพวกเขาอยู่ในนั้นกันยังมีลากหลายการบริการที่ว่าทางฮานเพิ่นได้คอยบริการทุกๆท่านที่เข้ามาเอาทายชุดนี้ก็เขาขอบใจทุกๆคนกันแล้วกันเดอ้ขอเขาขอบใจสบายดี